เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยากแล้วครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเผชิญหน้ากับบอสยักษ์ครับ ซึ่ง คือจะทำ no damage ด้วยนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เราฟาร์มของมาสักระยะหนึ่งเรามีเงินพอแล้วผมก็ไปซื้อปืนกลมาเพื่อเอาไว้สู้กับบอสนะครับ เพราะว่าลำพังแค่2กระบอกนี้ไม่น่าจะไหวนะ แล้วก็ซื้อพานท้ายมาด้วยนะครับ อันนี้ใช้พลอยสปินเนลในการแลกมานะ ถ้าเราทำ quest มาตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะมีพลอยในการซื้อ พานท้ายได้ มันจะช่วยทำให้การเล็งปืนกลเนี่ย นิ่งนิ่งขึ้น อุ้ยเกือบ craft ผิดละ craft กระสุนปืนกลรอเลยนะครับ ให้เพียงพอ ก็กำหนดทางลัด โอเค เตรียมกระสุนให้พร้อมนะครับ เราจะไปลุยกันแล้วนะครับ ไม่รู้จะไหวไหมนะครับแต่จะพยายามนะ เพราะว่าผมเล่นไม่ได้เล่นเซียนเหมือนคนอื่นนะครับ เล่นพอได้ ก็อาศัยการเล่นบ่อยนะครับ อาจจะจำทริคบางจุดได้บ้างไม่ได้บ้าง นะมาวัดกันนะครับว่าเราจะไหวไหม มาแล้วไอ้ยักษ์มาแล้วนะ ซันโวก่อน1แม็ก จากนั้นก็วิ่งเข้าบ้านนะครับ เพื่อไปฟาร์มของข้างใน รอให้มันมารื้อบ้าน พอมันยกบ้านเสร็จปุ๊บ วิ่งสวนออกไปเลยนะ มันจะปาเราไม่โดน โอ้ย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 เกือบไปเกือบไปเกือบไป โอเคนะครับ รอมันยกบ้าน ยกเสร็จปุ๊บวิ่งสวนออกไป ตั้งหลักกัน เปลี่ยนเป็นปืนกล
You got worms too?
โอเคนะครับจังหวะนี้ ปีนขึ้นไป แล้วก็เอามีดฟัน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 เข้าไปฟันฟัน ได้แล้วหนึ่งช็อต พยายามอย่าอยู่ใกล้นะ หมามาช่วยนะครับ หมานี่ก็คือตัวที่เราช่วยไว้ตอนที่มันติดกับดักที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
Hey, it's that dog.
จับจังหวะมันให้ได้นะตอนที่มันวิ่งใส่หรือโดดใส่
Want to help? 'Cause I could use it.
จังหวะนี้ก็ยิงยิงยิงมีตัวล่อแล้วเราก็ยิง โอเค ถ้าคัดซีนนี้ก็คือเดี๋ยว มันจะวิ่งเข้าไป เพื่อกระทืบหมาแต่ไม่โดนนะครับมันจะวิ่งไปชน ใส่กำแพงหิน จังหวะนี้เราเตรียมอาวุธให้พร้อม เพราะว่ามันจะถูกหินทับ จุดนี้เราปีนขึ้น ไป
That's what I'm talking about.
ฟันไม่ได้นะครับ
Good boy.
ปืนกลยัดเข้าไปเลย โอเค ฉากนี้ออกมา โอเคครับ อย่างนี้ก็คือขึ้นได้นะครับ มีดฟัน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  โอเคนะครับผ่าน โอ้โหใจหายใจคว่ำ ถ้าทำตามสเต็ปนี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านกันได้อยู่นะครับ เราไม่ต้องแบบ
God.
วิ่งวนไปวนมาแล้วบางทีมัน
I was almost a pancake.
กับกะจังหวะยาก มันจะวิ่งใส่หรือโดดใส่หรือวิ่งมาคว้าเราอย่างเงี้ย
Okay. Let's get to that church.
ก็ โอเคนะครับเข้ามาเก็บ ของที่อยู่ในห้อง ไอ้ตัว เริ่มนี่อยู่ห้องเล็กนิดเดียว <laughs> ฟาร์มของที่เหลือน่าจะไม่มีแล้ว โอเคขอบคุณมากไอ้ตุก ไปละ
Thanks, bud.
วิ่งออกขวานะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะถ้าเราวิ่งออกซ้ายเนี่ยมันจะอ้อม เราก็ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านที่โบสถ์ ที่ขังแอสลีย์ไว้ อย่าลืมนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเจอกับ หมาจุ๊มเหม่งอีกตัวหนึ่ง นั้นเตรียมอาวุธให้พร้อมนะ ตัวนี้จะฆ่ายากกว่าตัวอื่น เพราะมันจะแปลงร่างเข้าใส่เราแปลงร่างเข้าใส่เรา อันตรายจริง มีการฉากเข้ามาหาเลย โอเคนะครับเคลียร์ เอากุญแจที่ได้จากในถ้ำมาเปิด โบสถ์ครับ ข้างในก็จะมีปริศนาให้เราแก้อยู่ นิดหน่อย
Ashley Graham! I'm here to help!
โอ้ได้กระสุนเพิ่ม reload ทิ้งไว้เลย นี่ก็ ลูกซองเราไม่มีกระสุนก็ทำไว้ก่อน reload รอเลย เดี๋ยวต้องเจอศึกหนักข้างหน้าเลยนะ หนักมากด้วยนะครับ ทำ no damage นี่ส่วนใหญ่จะมาพลาดกัน ไอฉากต่อไปนี่แหละ ซึ่งมันนัวมาก โอเคนะ ตรงนี้มีลูกดอก เก็บไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมีประโยชน์ ยังไงก็เดี๋ยวเราดูนะครับ จะดอกเล็ก เปิดตรงนี้ มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปลัทธิประหลาดของไอ้พวกนี้แหละ เราจะต้องเรียง3สีให้มันตรงกันนะครับมันถึงจะเปิดบันไดขึ้นไปชั้น2ได้ ขั้นแรกก็เอาสีน้ำเงินมาใส่ก่อน วิธีการนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่สีน้ำเงินก่อน แล้วหมุนไปทางขวา สังเกต ไอ้ปลายข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่มันเป็นเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมให้มันตรงนะ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค จากนั้นเราเลื่อนไปอันเขียวแล้วให้หมุนไปทางขวา แล้วดู ไอ้ส่วนหัวของมันข้างบนนะครับ สัญลักษณ์ตรงกลางมันจะมียอดแหลมๆอยู่ โอเค ตรงนะครับ จากนั้นเราเลื่อนไปที่สีแดงให้เราหมุนไปทางซ้ายนะครับ ครับ เรียบร้อย ไม่ยาก โอเค เปิดบันไดแล้วขึ้นไปเพื่อช่วยแอชลีย์ นางเอกของเรานะครับ สาวน้อยผู้ไร้เดียงสา หรือเปล่า
Ashley, you in there?
โอเค ทีนี้ขอดู cutscene นิดนึงนะครับ
Ashley.
ดูความน่ารักของแอช ลีย์
Ashley Graham, are you in here?
เธอสู้ชีวิตมาก
Listen. Easy with that!
สาวน้อย
My name's Leon. I'm here on the president's orders.
โอ้ ไอดอลชัดๆเลย ลูกสาวประธานาธิบดี
That went well.
<laughs> หน้าตาดีซะด้วย
Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me.
What is that?
นี่แหละครับ คือ ศึกหนักที่เราจะต้องเจอในฉากต่อไป
Over there?
สำหรับในกรณีที่เราจะทำ no damage คือแบบ ค่อนข้างยากเลย ไอ้เรื่องทริคเนี่ยไม่ยากนะครับแต่กระสุนเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าแค่นั้นนะ พอชาวบ้านมากันแบบโอ้โห เยอะมากอะยกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยมั้ง โอเคนะครับ ก็ ผมจะพยายามตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอดูฉากต่อไปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ ไปเตรียมใจก่อนนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันครับคลิปหน้า